ฉันมาแล้วจ้า ทักทายฉันหน่อยสิว่าฉันคือใคร <laughs> ถ้าอยากรู้ว่าฉันคือใคร ฉันคือแม่มึงไงล่ะ เข้าเกมมาแล้วแบบสวยๆเลิศๆว้าวผมสีขาวด้วยเพราะว่ามันคือผมปลอมไงล่ะทำมาจากกระดาษเธอก็รู้นี่ เอาล่ะจะล่าเหยื่อตัวไหนก่อนดี เอ๊ะ เหมือน มันได้กลิ่นแถวนี้ อุ๊ย เจอแล้วหนึ่งตัว สาบสยองปลุกผีนางมารร้าย ติดบั๊กเหรอ ติดบั๊กเหรอหลอนนะ อุ๊ยเลยขอโทษ เดี๋ยวเราจะจัดการเองแม่ <laughs> โอเคคุณพี่คะเดี๋ยวเราจะจัดการช่วงต่อให้เอง มานี่เลยนะ นี่ แกต้องนั่งบน ก็เรียกว่าอะไรนะ ช่างมันเถอะ โอเคเด็กดีมากเลยนะจ๊ะลูกแม่จะไม่ปล่อยมันเด็ดขาดสาบสยองปลุกผีเฮียน เต่าวิตรงนี้นี่แหละ เอารู้สึก อุ๊ย อุ๊ยสีแดงๆนั้นคือใครไปดีก็เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย แม่งลืมไปละ ลืมไปแล้วว่าฉันคือใคร ไม่ติดด้วยนะประเด็น โดนแล้ว ก็จะโดน มันอยู่ตรงนี้ใช่ปะ ใช่แหละ มานี่เดี๋ยวนี้นะแกจะไปไหนฉันไม่ยอมให้แกไปเด็ดขาด ปาหมาบ้าไปก่อน นี่ นางเขาเรียกอะไรสมอนสอยสมอนสอนแกต้องโดนกัดหอย ส่วนแกนางยุ่งเหยิง ฉันจะพาแกนั่งเก้าอี้ในราชานตรงนี้ เอ๊ะเอาดีมากเลยลูกแม่เดี๋ยวฉันจะสาบมันเอง
สับสยองปลุกผีเหียน
ไว้ฉันจะปลุกผีอยู่ตรงนี้นี่แหละ อุ้ยแม่แล้วสมอนสอนมันหายไปไหนสมอนสอนมันอยู่ตรงนั้นน่ะแม่ทำไงดี เดี๋ยวแม่เดี๋ยวฉันจะมาเฝ้าตรงนี้เอง แป๊บหนึ่งนะลูกแม่กำลังไป เอาล่ะนะ อุ้ยใครหลบอยู่ตรงนี้นะ ค่ะเบออุ้ยสมอนสอนนี้เองอุ้ยเสกไม่ได้นะประเด็น ตีแม่นเลย เชื่อแม่มันทับอ่ะ แกเอาไม้กระดาษเอาไม้กระดานมาฟาดฉัน เจียงไร อุ๊ยไม้กระดานไม่กี่แผ่นนี้คิดว่าฉันจะทำอะไรไม่ได้เหรอมานี่เดี๋ยวนี้นะเจ้าสมอนสอนมานี่เดี๋ยวนี้ อ่ะ อี จะจับแกได้สักทีนะสมอนสอน เอ๊ะเน็ตจะเป็นอะไร เกมนี้หมาหมาอยู่แล้วก็ใจด้วย เชฟเอาแขวนไว้ตรงนี้ เออดีมากเลยลูกเด็กดีมากเลยค่ะ เสกเป็นไร แต่แม่จะสาบสยองปลุกผีวิญญาณเฮี้ยนจากหลุมศพหลุมที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ช่างมัน โอเค เราจะให้มันมาเฝ้าสมอนสอนตรงนี้นะ <laughs> อุ๊ย ตรงนั้นมันสั่น อุ๊ย มีหมอเขาเดินเข้ามา มีหมอเดินเข้ามาว่ะ มาทำไม เออ ช็อกสุดขีดไปสิสมน้ำหน้านางหน้าด้านเอ้ย หน้าด้านไม่พอหน้าเทาด้วยดูหน้ามันสิ อุ๊ย กระโปรงล่อเลย เคยล่อแล้วลูกเออ แป๊บนึงสิ อย่าดิ้นสิขอร้องได้ไหมฉันจะเอาแกไปมัดอยู่ตรงนี้จำได้นะสมอนสอนสอง อุ้ยแม่เกิดอะไรขึ้นอ่ะอุ้ยแม่แม่เดี๋ยวแม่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 มันเกิดอะไรขึ้นแม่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 เดี๋ยวนะแม่แม่มันเกิดอะไรขึ้น ไปทำหอทำหอยอะไรอีดอกทอง แกด้วย สมอนสอนฉันจะฆ่าแกทิ้งเสียนี้สะ มันจะดูสิตรงนี้มีอะไรให้แม่กินอีกไหม มา อุ๊ยตรงนี้ ได้กลิ่นแล้วจ้า ปลาหมาพิษสุนัขบ้ากันไปขับกีมันเลยลูก เออ โดนไปเข้าหว่างขานะ สับสยองปลุกผีเฮียน ตูมตั้งไว้ตรงนี้แหละ เสร็จแล้วจะยิง นะปล่อยหมาพิษสุนัขบ้าอีกรอบหนึ่งไม่ปล่อยช้าจังวะ ฉันอยากกินแล้วแกอยู่ไหนฉันอยากกินเนื้ออยากกินเนื้อ เอ้ยกัดกัดกัด เป็นการพากย์เสียงที่โคตรอุบาทมาก แต่แม่จะตามไปนะคะลูก อุ๊ย โชคช่วยโชคช่วยสวัสดีโชคช่วยโชคช่วยทำอะไรเหรอ โชคช่วยทำอะไรโชคไม่ได้เข้าข้างแกจ้า <laughs> อุ้ยแม่อยากขั้นได้ไหมรู้สิ ชุดแม่ก็ไม่สวยเจ้าหนูไม่ได้หรอกดูสิหนูผมสั้นสวยจะตายเห็นไหมฮะ เป็นการรีวิวที่สั้นมากโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย
ว้าย น่าเบื่อจัง อยากทำงานจังแต่ว่า เพิ่งโดนไล่ออกมา เฮ้ยหางานทำไม่ได้เลยอ่ะ งั้นออกไปวิ่งเล่นก่อนก็แล้วกัน เออ เอ๊ะ อะไรอะ กระดาษอะไรอะติดอยู่ที่หลังร้านด้วย ขออ่านดูสิ รับสมัครพนักงาน ตำแหน่งรปภ.ที่ร้านเฟรดดี้แฟสแบร์ ทำงานกะกลางคืนงั้นเหรอ เงินเดือนดีซะด้วย โอเค ฉันเอางานนี้นี่แหละ ฉันไปดีกว่า